ในเส้นทางชีวิตที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เต็มไปด้วยหนามและก้อนกรวด เราสองคนคือพยานของทุกหยาดเหงื่อและทุกรอยน้ำตาที่ร่วงหล่น ชีวิตนี้สอนให้รู้ว่า ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การแบ่งปันความสุข แต่คือการจับมือกันไว้ให้แน่นในวันที่มีพายุโหมกระหน่ำ เราไม่ได้เริ่มต้นจากความมั่งคั่ง เราเริ่มต้นจากความว่างเปล่า จากพื้นดินที่แห้งแล้ง และจากความฝันที่ดูห่างไกล แต่สิ่งที่เรามีและมีมาตลอด คือเรา คือพลังที่คอยประคองกันไว้ นี่คือพันธสัญญาแห่งใจที่ประกาศก้องว่า ไม่ว่าความลำบากจะใหญ่โตเท่าใด เราจะไม่ปล่อยมือกัน ความยากลำบากมันเหมือนไฟที่คอยเผาผลาญ แต่มันก็เป็นไฟที่หลอมรวมจิตใจของเราให้แข็งแกร่งขึ้น จำได้ไหม ในวันที่เราแทบจะไม่มีอะไรกิน เรามองหน้ากัน เราไม่เคยโทษโชคชะตา เราโทษแค่ความพยายามที่อาจจะยังไม่มากพอ เราผลัดกันเป็นเสาหลักเมื่ออีกคนล้มลง ฉันคือแรงใจในวันที่เธออ่อนล้า และเธอคือลมหายใจในวันที่ฉันเกือบจะยอมแพ้ เราไม่ได้รอดมาได้เพราะโชคช่วย แต่เราอยู่มาได้เพราะแรงสู้ที่เกิดจากความเชื่อที่ว่า พรุ่งนี้จะต้องดีกว่าวันนี้ ตราบใดที่เรายังคงอยู่เคียงข้างกัน เราใช้ความอดทนเป็นอาหาร ใช้ความหวังเป็นพลังงาน และใช้คำว่ารัก เป็นอาวุธที่ต่อสู้กับทุกปัญหา ตราบใดที่ลมหายใจยังอยู่ เราก็จะสู้ มองดูรอยย่นบนมือของเราสิ บางคนอาจจะเห็นเพียงแค่ความชรา แต่สำหรับฉัน มันคือแผนที่แห่งการต่อสู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ ทุกริ้วรอย คือเรื่องเล่า ทุกแผลเป็น คือเหรียญกล้าหาญที่เราได้รับจากการฝ่าฟัน เรารู้ดีว่าชีวิตไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เราไม่เคยบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้ เราเรียนรู้ที่จะเก็บเกี่ยวบทเรียนจากความผิดหวัง ความลำบากมันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราพังทลาย แต่มันทำให้ความสัมพันธ์ของเราแน่นแฟ้น จนยากที่สิ่งใดจะทำลายลงได้ สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเรา ไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองที่หามาได้ แต่คือความทรงจำของการได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน การได้เห็นหน้ากันทุกเช้า คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และเป็นเหตุผลให้เราต้องลุกขึ้นมาสู้ในทุกวัน ขอแค่เรายังจับมือกัน ต่อให้ต้องเดินบนเปลวไฟ เราก็จะไม่หวั่น และไม่ว่าหลังจากนี้ชีวิตจะโยนบททดสอบอะไรมาให้เราอีก เราขอประกาศไว้ตรงนี้ ว่าเราจะยังคงเป็นนักสู้ที่ยืนอยู่เคียงข้างกันเสมอ ถึงแม้ทุ่งนาจะแห้งแล้งจนแตกระแหงเหมือนในอดีต เราก็จะหาน้ำมาหล่อเลี้ยงมัน ด้วยความรักและความพยายาม เราจะกอดกันให้แน่นกว่าเดิมในวันที่เราเหนื่อยล้า เราจะหัวเราะให้ดังกว่าเดิมในวันที่เรามีความสุข เพราะเราคือบทพิสูจน์ว่า ความรักที่ผ่านความลำบาก คือความรักที่ไม่มีวันตาย และตราบใดที่ดวงอาทิตย์ยังขึ้นในทุกเช้า ตราบนั้นเราจะยังคงมีแรงสู้ต่อไป เพื่อกันและกันตลอดไป ขอให้เธอจดจำไว้ว่า ไม่ว่าจะยากลำบากขนาดไหน เราจะไม่ยอมแพ้ เพราะเรามีกันและกัน
กดติดตามให้หน่อยขอรับกับผม ผู้ติดตามน้อยมากเลย ขอบคุณครับผม